ถามหน่อยดีกว่าว่าทำไมวันนี้ถึงเป็นโลนี้ เพราะว่าปกติถ่ายในสตงสตูอย่างเดียว
เฮ้ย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 เพราะว่าเป็นต้าห์อู๋ออฟโรดมันธรรมดาไม่ได้ป่ะเฮ้ย
อ่ะ วันนี้เจเจเอาคอนเทนต์อะไรมาเสิร์ฟให้กับลูกค้าของเราบ้าง
โอ้ยคอนเทนต์ที่เอามาเสิร์ฟเรารับรองว่าเห็นแล้วต้องแบบน้ำลายไหล
น้ำลายไหล
เออไม่ใช่แค่คุณลูกค้านะน้ำลายไหลอีทีมงานเนี่ยดีมากทุกคน
เออ
spoil เลยดีแบบดี
ก็คือเต้นเต้นอะไรจัดให้หมดเพราะว่าเขาสายเต้นอยู่แล้วใช่ไหมเจ๊
ใช่ ใช่รับรองว่าแบบยอดวิวแตกแน
เออ่ แอบเห็นคอนเทนต์คือถ่ายเต้นคือจริงๆแล้วต้าอู๋อะเขาอยากถ่ายเองเพราะว่าเขาชำนาญมากแล้วจริงๆพี่ครับไปเต้นเลยเดี๋ยวผมถ่ายเองก็ได้เออ
เออ เอ อ ใช่ใช่ แต่หน้าเรามันได้ไหมไม่ได้
<laughs> คือดังนั้นเราก็ต้องมีพรีเซนเตอร์อย่างต้าห์อู๋ออฟโรดอ่าถูก
อ่าพูดดีพูดดี สุดท้ายนะคะฝากติดตามกังนัมคลินิกของเรานะคะตอนนี้มีสาขาที่ สี่สิบเอ็ด แล้วแล้วก็จะมี สี่สิบสองสี่สิบสาม
อืม
สี่สิบสี่ เอออาจจะถึงร้อยก็เป็นไปได้
อ่ะ ไปอย่างนั้นแล้วสำหรับต้าอู่เนี่ยจะมีงานต่ออีกไหมคะกับกังนัม
อ่ะก็ต้องรอติดตามแต่ถามว่ามีไหมมีลุ้นแน่นอน
อ่าก็ต้องคอยด
จะเป็นงานอะไรที่แบบอุ้ยคุณลูกค้าได้เข้ามาแบบใกล้ชิดหรือเปล่า
ู เอ้ย
เฮ้ยเออ
เออมีความอยาก
หลังก็ขอเทสเออจองคิวยังคะเอ
เออต้องมาใช้บริการกังนัมก่อนอ่าลูกอ่า
อ ใช่ค่ะฝากด้วยนะคะกังนัมคลินิกอันดับหนึ่งเรื่องเลเซอร์ขนค่ะ
อ่ะต้อง
กังนำคลินิก
เอ อไปเรื่อยขอบคุณค่ะ
เออไปเรื่อยๆค่ะ